ดูสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแอดนันถ่านซิ่งครับ ทอดปลา ให้เมียกิน โอ้ย มันเป็นปลาตะเพียนก้างมันเยอะ ฝีมือเจ๊นันทำ ขอดเกล็ดขูดเกล็ดออกแล้วก็บั้งบั้งบั้งละเอียดละเอียดเนี่ยอยู่กันสองเท่ากินแค่นี้แหละปลาคนละตัว แมวก็กินปลาทู ทอดให้กรอบๆก็ก้างมันจะได้ไม่มีปลาตะเพียน น้ำมันกำลังจะเดือด กำลังเดือดละ เดี๋ยวให้มัน ออกแดงๆเกือบไหม้นั่นแหละถึงจะปิ้นเอาข้างนี้ลง ปลาตะเพียนมันมีแต่ก้างว่าจะมาทำลาบเลย คนลาบนอนไปแล้ว บอกว่าค้านเฮ็ดค้านทำ ภาษาเมืองเลยก็ว่าค้านเฮ็ด ภาษาไทยก็ว่าขี้เกียจทำ มันต้องบ้อนเนื้อมันออกขูดเนื้อมันออก ทีนี้มันเป็นปลาก้างมันเยอะปลาตะเพียนก้างมันเยอะ ปลาตัวนี้มีแต่ก้างปลาขาวนะ ก็เลยต้องทอดกรอบๆแบบนี้เนี่ย สงสัยจะทอดให้ไหม้เลยใช่ไหม ครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันตอนสุกครับ <coughs> ปิ้นมาแล้วครับ ข้างที่สองแล้ว แม่ตรงนี้จะออกไหม้ซะหน่อยช่างมัน ไม่รู้จะกรอบหรือเปล่าไม่รู้เอาให้ก้างมันกรอบๆเลย มาเด้อครับ FC ญาติพี่น้องมากินข้าวนำกันครับเพื่อนๆ ทอดปลาก้างปลาก้างมันเยอะ ต้องเล่นวิธีนี้นะถึงจะกินได้ ไหม้แล้ว เดินกรอบแล้วมั้งปิดแก๊ส ตักออก พ่อครัวหัวป่า ให้มันคายน้ำมันกัน แถวบ้านก็เรียกว่าเสด็จน้ำมัน
ออกไปแล้วออกไปแล้วแมว
แมวออกแล้วช่างไม่เคยเรียกมัน เป็นตาแซ่บอีหลี ไม่ได้เปิดแฟลชให้พี่น้องได้ดูแล้วก็ครับเนี่ย โอ้ เนื้อปลากรอบๆ
มาเร็ว มาเร็ว
กรอบยันหัว โอ้ ไม่ได้ทอดหาง หางเราก็ไม่ได้กินอยู่แล้ว กินแต่เนื้อมันกับหัว ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แอดนันถ่านซิ่งมากินข้าวด้วยกันเด้อครับ <laughs> ปลาทอดกรอบๆ เดี๋ยวทำน้ำจิ้มแซ่บๆ ก่อน ทำน้ำจิ้มซีฟู้ด